สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันเรื่องของการทำ online training ต่อนะครับซึ่ง episode ที่แล้วเนี่ยก็มีการพูดไปว่าหากคุณจะทำ online training นะครับการฝึกอบรมออนไลน์ให้มันมีประสิทธิภาพต้องทำอย่างไรบ้าง แล้วผมก็ มีการพูดถึงผล กระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับจากการทำ online training กันแหละ ก็เลยขอหยิบมาเล่าสู่กันฟังใน episode นี้นั่นเองว่าการทำ online training เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ คือต้องบอกว่าผมเองผมก็เป็นคนที่เป็นเทรนเนอร์นะครับด้านการตลาด ผมสอนเรื่องธุรกิจเนี่ยผมมีการทำตั้งแต่ที่เป็นออนไลน์แล้วก็เป็นสิ่งที่ออฟไลน์นะครับ แล้วผมก็เห็นผลกระทบต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะแชร์มุมมองที่ผมเห็นนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนิดนึงนะฮะนี่คือความเห็นส่วนตัวผมนะ จะเชื่อไม่เชื่ออย่างไร อันนี้ก็แล้วแต่นะครับอ่ะผมอธิบายในหลักการก่อนละกันว่าเวลาเราพูดคำว่า online training มันเนี้ยนะครับมันก็คือการที่เราเรียนรู้นะครับผ่านช่องทางดิจิตอลว่าแหละเช่นคุณจะดูผ่านวิดีโอนะครับคุณจะไปดูไลฟ์สดสัมมนา training หรือถ้าวันนี้เห็นบ่อยๆก็คือเรื่องของการที่ครูเนี่ยนะครับก็คือไลฟ์สอนนั่นแหละนะครับเอามือถือตั้งแล้วก็ไลฟ์สอนนักเรียนนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะเจอบ่อยๆใช่ไหมฮะนะครับ หรือบางทีก็จะเจอลักษณะของการที่แบบเป็นบทเรียนนะฮะแล้วก็อัดวิดีโอไว้แล้วก็ไปนั่งดูนะครับก็คล้ายๆกับสมัยก่อนที่เราแบบดูวิดีโอหลัก เรียกว่าเนื้อหาต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้เราจะพูดถึงคนบุคคลแล้วก็คือเราดูต่างคนต่างดูใช่ไหมฮะนะครับ แล้วถามว่าการเรียนแบบนี้นะครับมี ข้อดีข้อเสียอะไรนะครับ ถ้าเกิดถามผมนะคนส่วนใหญ่บอกว่าข้อดีเนี่ยนะครับที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือเรื่องของการที่มันเข้าถึงง่ายนะครับก็แน่นอนนะครับเพราะว่าเวลาเราพูดถึงการเรียนผ่านออนไลน์นะครับคือใครก็เข้าถึงได้ใช่ไหมในวันปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็จริงๆมันยิ่งกว่าการเรียนผ่านดาวเทียมสมัยก่อนซะอีกเรียนผ่านดาวเทียมสมัยก่อนคือต้องมีทีวีต้องมีสัญญาณดาวเทียมใช่ไหมฮะนะครับ แล้วก็ ทำให้แบบโรงเรียนเนี่ยจะเปิดดาวเทียมให้ดูได้ก็คือต้องมีทีวีมีเสาอากาศอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่วันนี้คือถ้าเกิดว่าวันนี้ไปคุยกับพวกเครือข่ายมือถือเนี่ยที่บอกว่าจริงๆแล้วมันมีทั่วประเทศแล้วนะมันครอบคลุมหมดแล้วนะฮะคือแล้ววันนี้เองคนส่วนใหญ่ก็จะมีสมาร์ทโฟนกันแล้วนะครับมีแท็บเล็ตกันแล้วเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการทำ training นะครับคือผมกำลังพูดถึงการทำ training เรียกว่าฝึกทักษะปกตินะไม่พูดถึงเรื่องของการเรียนระดับประถมอะไรอย่างนี้นะเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะเป็นบริบทต่างกันนะครับ เมื่อพูดถึงการทำ online training เนี่ยกับพวกคนที่เป็นprofessional นะครับคนทำงานแล้วเนี่ย มันคงไม่ใช่ปัญหาอะไรใครๆก็คงเรียนได้นะฮะก็คือแบบโอ้โหแล้วยิ่งสะดวกด้วยคือเรียนจากที่ไหนก็ได้เรียนจากบ้านก็ได้จากที่ทำงานก็ได้ ไปเรียนจากหัวหินก็ได้ไปเรียนที่ชายหาดก็ได้คือ ไปเรียนที่ไหนก็ได้นะครับนี่คือสะดวกทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะบอกเลยว่าเอ้ยมัน work นะครับแถมเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยใช่ไหมถึงว่าถ้าเกิดเป็นยิ่งเป็นบทเรียนที่ถูกอัดวิดีโอไว้เนี่ยคือเรียนเมื่อไหร่ก็ได้อีกนะครับ แถมเราเรียนข้ามประเทศก็ได้โอ้โหนี่มันสะดวกมากนะครับผมเองผมก็เคย เรียนแบบนี้นะฮะก็คือเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยนะครับนะฮะ แล้วคุณจะพบว่าอีกข้อหนึ่งที่เขาชอบคือขีดจำกัดในการอบรมนะครับมันเปลี่ยนไปคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราทำ training อะไรเงี้ยนะครับ อย่างผมเองเวลาผมบรรยายเนี่ยผมจะบอกว่าผมอยากได้ห้องคนไม่เกินสัก 30-40 คนนะใหญ่ๆกว่านั้นนะใหญ่กว่านั้นปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกแปลกๆนะคือเวลาเราบรรยายแล้วคนมันเยอะๆเนี่ยนะครับคุณถ้าเกิดว่าเราเป็นครูเนี่ยนะครับเราจะรู้ดีว่า ห้องเรียนขนาดเล็กกับห้องเรียนขนาดใหญ่เนี่ยมีผลกับการสอนเยอะมากนะครับแล้วเราก็บอกว่าพยายามให้คนน้อยๆเพราะเกิดคนเยอะๆปุ๊บเนี่ยคนหลังห้องนี่สวัสดีนะครับแบบ เราคุยกับเขาไม่ถึงอ่ะนะฮะเราก็จะคุยกับคนข้างหน้าใช่ไหมครับมันถึงเป็นที่มาว่าทำไม คนตั้งใจเรียนจะอยู่แถวหน้าใช่ไหมก็คือจะได้รับพลังไปเยอะนะครับส่วนคนนั่งหลังๆก็จะแบบห่างๆไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บางทีคลาสสัมมนาเขาก็เลยแบบว่ามีการแบบว่าตั๋วนะครับเลเวลคนนั่งหน้าคนนั่งกลางคนนั่งหลังอะไรก็ว่าไปเนาะอันนี้ก็เป็นให้เห็นภาพง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การสอนออนไลน์มันก็เลยไม่มีขีดจำกัดนี้เพราะทุกคนก็คือเปิดนะฮะแล้วก็เต็มที่เลยนะครับแล้วก็พอสอนปุ๊บคือ จะมีหลายบริษัทนะถามผมนะเวลาบรรยายบอกคุณแก่จำกัดคนเข้าไหมผมบอกจริงๆมันขึ้นอยู่กับเนื้อหานะถ้าเกิดไม่มีเวิร์กช็อปเนี่ยคุณจะเข้ามา100คนผมก็คงไม่ห้ามหรอกนะครับก็คงทำไม่ได้ <laughs> ใช่ไหม ก็เพราะว่ามันบรรยายอ่ะมันเป็นการบรรยายนะครับบรรยายปุ๊บเนี่ยคือเข้าพร้อมกัน200คนเนี่ยมันก็ทำได้ใช่ไหมฮะมันคือผมก็บรรยายไปมันก็มีคนฟังเป็น100คนก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นเวิร์กช็อปมันจะมีแบบนึงครับเพราะเวิร์กช็อปเนี่ย100คนคงทำไม่ไหวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการบรรยายเฉยๆเหมือนเลคเชอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็สะดวกนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ เราก็จะบอกว่ามันเป็นข้อดีนะมันเป็นขีดจำกัดนะครับแล้วก็ บางที่ก็จะเจอแบบว่าสามารถเข้าดูกี่ครั้งก็ได้ใช่ไหมฮะเรื่องของการบันทึกได้โอ้ซึ่งมองงี้มันคือข้อดีมากเลยนะเป็นข้อดีที่ดีทีเดียวนะครับมันจะเหมาะกับว่าเฮ้ยคนที่อยู่ห่างไกลมาเรียนไม่ได้ใช่ไหมครับเป็นคนที่มีข้อจำกัดเช่นตอนพอดีช่วงอาทิตย์นี้ติดบรรยายติดอบรมนะครับหรืออาทิตย์นี้ติดนู่นติดนี่ติดนั่นก็เลยมาเข้าอันนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูที่หลังใช่ไหมบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวไปดูตอนหลังเลิกงานอันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าความสะดวกนะครับ แต่ถามว่าแล้วข้อเสียมีไหมผมก็ list ให้เหมือนกันนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวผมเลยนะแล้วผมคิดว่าหลายๆคนเองก็คงจะเจอเหมือนกันนะครับผมเจอทั้งที่ผมเป็นคนเรียนด้วยและผมเป็นคนสอนด้วยนะครับ หนึ่งเลยครับคือการโฟกัส ผมว่านี่เห็นได้ชัดมาก ยิ่งคุณเรียนออนไลน์เท่าไหร่นะครับคุณจะโดนดึงโฟกัส <laughs> ได้มหาศาลเลยนะครับคือผ่านหน้าคอมเนี่ยเดี๋ยวก็เด้งตะดึงตะดึงตะดึงอะไรเงี้ยนะครับมือถือปุ๊บเดี๋ยวก็เด้งมาใช่ไหมครับมันก็โฟกัสลำบากใช่ไหมฮะ แล้วขณะเดียวกันเองคือการจ้องจอเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่เราไม่ค่อยอยากทำอยู่แล้วนะครับมันก็จะรู้สึกมันอึดอัดพอสมควรนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยโดน distract ได้ง่ายนะครับเราละความสนใจได้ง่ายนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นการเรียนแบบประเภทที่แบบเรียนสดอะไรเงี้ยนะฮะไอ้ตรงนี้ก็จะมีปัญหามากคือถ้าไม่ตั้งใจกันจริงๆก็ลืมไปได้เลยนะมัน วู้ไปเลยนะครับคือก็จะแบบว่าแบบหลุดไปได้เลย อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ แล้วนั่นคือสิ่งที่ตอนนี้หลายๆคนก็จะเจอกับบุตรหลานที่เรียนออนไลน์นะคือโฟกัสไม่ค่อยอยู่นะครับ แล้วก็พอโฟกัสได้น้อยก็ได้เนื้อหาไปน้อยนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเรื่องของปัญหาด้านเทคโนโลยีก็คือว่าคนหลายๆคนอาจจะมีอุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับ อย่างเช่น จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะเรียนออนไลน์ให้ work เนี่ยนะฮะมันก็ควรจะมี เรียกว่าหน้าจอขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพื่อให้มันดูแล้วแบบมันเต็มตาใช่ไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูผ่านจอเล็กๆเงี้ยบางทีมันก็แบบ โอ้มองไม่เห็นนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็พูดหลายๆครั้งนะคือว่า คือบางทีผู้สอนก็ต้องระวังนะ คือเวลาเราทำสไลด์เนี่ยไปบรรยายในงานประชุมอะไรเงี้ยจอมันใหญ่มันเริ่มเทิมใช่ไหมนะฮะมันก็คนเห็นเยอะๆใช่ไหมก็ทำตัวเล็กได้ใช่ไหมในหน้าจอนึงก็มีตัวเทคเยอะๆได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดถึงแบบ การบรรยายผ่านหน้าจอมือถือเนี่ยนะครับไซส์มันเล็กกระติ้วเดียว <laughs> ซึ่งมันเหมือนกับ artwork อ่ะเหมือนที่เราชอบแซวๆกันว่าคือ artwork แบบเวลาที่มันอยู่บนป้ายโฆษณา มันทำใหญ่ๆได้ แต่พอมัน artwork มันอยู่หน้าจอมือถืออ่ะคุณใช้ artwork เดียวกันไม่ได้ เพราะว่าตัวหนังสือมันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีนี่จะมีผลมากกับการเรียนรู้พอสมควรนะครับ บางคนมือถือไม่แรง บางคนเน็ตไม่แรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้ ติดขัดนะครับ มันก็จะเป็นปัญหาได้เหมือนกันนะครับ แล้วพอติดขัดปุ๊บไอ้โฟกัสก็หายอีกนะฮะ อันนี้ก็จะถ่วงไปอีกนะครับ มีอะไรอีกครับ ความรู้สึกของการเรียนเป็นโดดเดี่ยวนะครับ คือคุณจะเข้าใจว่าเวลาเราไปทำ training เนี่ย เราจะมีเพื่อนข้างๆใช่ไหมมันจะมีแบบเหมือนบรรยากาศอะบรรยากาศว่าฉันรู้สึกว่าฉันอยู่กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันก็เจอกับหลาย ๆ คนที่แบบใช้คำว่าอะไรอ่ะคือพอเรารู้สึกว่ามีคนอื่นเนี่ย แล้วพอเห็นคนอื่นตั้งใจเรียนปุ๊บเนี่ย เราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ย ฉันต้องตั้งใจเรียนบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ มันจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น หรือเห็นคนอื่นจดปุ๊บ เฮ้ยเขาจดอะไรกัน ฉันต้องจดด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ แต่พอเราไม่มีคนอื่นเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็เหมือนเราทำอะไรก็ได้ใช่ไหมแล้วบางทีก็รู้สึกแบบไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครใช่ไหมครับ และบางทีบางคนก็รู้สึกอาจจะว้าเหวไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันก็คือการเรียนแบบโดดเดี่ยวไม่ได้คุยกับคนอื่นใช่ไหมมันก็มีผลนะครับนะฮะ ทักษะของผู้สอนมีปัญหาอีก คือหลายคนเนี่ยไม่ได้เก่งกับการ ใช้เวลาสอนกับหน้ากล้องนะฮะ คือสอนหน้ากล้องกับสอนเห็นคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะ คือมันมีเรื่องของการปั้นหน้าปั้นตานะครับ acting อะไรหลายอย่างใช่ไหมฮะ คือสอนแบบเห็นหน้าเนี่ยมันยังมีแบบว่าการโฟกัสคนนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็บางทีเราจะนึกออกว่าคนเรียนเนี่ยคิดอะไรใช่ไหมครับ แต่พอออนไลน์ปุ๊บเนี่ยบางคนแบบ เอ๊ะ แล้วฉันต้องทำยังไง จะต้องปั้นหน้ายังไง ไลฟ์ยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องยากอีก ทักษะผู้สอนบางคนก็ไม่ได้เอื้อต่อการสอนออนไลน์ใช่ไหมครับ อันนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับ ทักษะที่ว่านี้ไม่ใช่เรื่องของการพูดนะ ทักษะการออกแบบเนื้อหา ทักษะการทำสไลด์ต่างๆเนี่ย มันจะเป็นอีกหนึ่ง skill เลยนะครับ ในส่วนตัวผมก็คือ เช่น เมื่อคุณสอนออนไลน์ คุณต้องออกแบบหน้าจอออกแบบสกรีนของคุณให้มันเอื้อต่อการเรียนออนไลน์นะครับ วิธีการพูดการจาต่างๆ ก็ต้องเปลี่ยนไปนะฮะ นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญมากเลยคือผลกระทบด้านสุขภาพนั่นเองนะครับก็คือเรื่องของเวลาคุณนั่งเรียนนานๆเนี้ยนั่งจอนานๆเนี่ยนะครับปวดตาจะตายนะฮะ มันไม่มีการพักสายตานะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันไม่ดีนะฮะมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเรามองภาพแบบนี้ปุ๊บเนี่ย คุณจะเห็นว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผมไม่ได้ต่อต้านมันนะผมไม่ได้ต่อต้านมันแต่ผมก็จะมีความเห็นบอกว่า มันใช้ประโยชน์ในบางเรื่องได้ดีนะ แต่ใช้บางประโยชน์จะใช้ประโยชน์เนี่ยบางทีมันมาพร้อมกับผลเสียนะคือมันจะมีผลกระทบตามมานะครับและนั่นทำให้การเรียนออนไลน์อาจจะไม่ work กับหลายๆเรื่อง คือมันอาจจะ work กับบางเรื่องและอาจจะไม่ work กับหลายๆเรื่องทำไม ผมเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเรื่องของ Cone of Learning นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของการอธิบายว่ามนุษย์เราเนี่ยเวลาเราเรียนรู้เลยเนี่ยนะครับมันจะมีขั้นตอนใช่ไหมว่าเราเรียนจากแบบว่าอ่านฟังนะครับดูวิดีโอว่าไปนะครับไอสิ่งที่เรียกว่า passive learning อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะจำได้ประมาณสักเนี่ย10 20% 30% 50% อะไรแบบนี้เป็นต้น คุณจะเห็นว่าเนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณนั่งดูเฉยๆเนี่ยก็ประมาณ 50% นะครับนะฮะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเหมือนค่ามาตรฐานนั่นแหละนะครับซึ่งตั้งแต่สมัยไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยเนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ participate นะครับก็คือในห้องเนี่ยและคุณ participate คุณมีการพูดคุยซักถามอาจารย์ถามแล้วคุณคิดอะไรเงี้ยคือมีการโต้ตอบปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็น 70% หรือ 90% ก็คือมีคุณได้ลงมือทำอะไรบางอย่างเป็นต้นนะครับ ซึ่งพอเป็นแบบเนี้ย ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย หากเราเนี่ยนะครับเป็นบทเรียนประเภทเนี่ยให้คนดูเฉยๆเนี่ยนะ ไปดูเฉยๆเนี่ยนะ การเรียนออนไลน์เนี่ยนะครับมันก็คงเหมือนการเรียนปกติแหละก็คือแบบว่าเรียนแบบว่าดูหน้าจออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือแบบว่านั่งดูหน้าจออะไรว่าไปหรือนั่งฟังอาจารย์ปิ้งแผ่นใสอะไรว่าไปนะครับ แต่เราจะโดนไอ้หน้าเมื่อกี้ที่มันเป็นเรื่องผลกระทบเช่นผลกระทบด้านสุขภาพความรู้สึกโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับดึงให้ไอ้ 50% นั้นน่ะมันร่วงลงไปอีก คือสำหรับผมนะผมว่าไอ้ Cone of Learning เนี่ยมันพูดถึง 50% ในสิ่งที่แบบว่าคุณอยู่ในสภาวะที่พร้อมเช่นห้องเรียนอะไรเงี้ยเป็นต้นคุณจะได้ประมาณ 50% นะครับแต่พอคุณโดนหลุดโฟกัสอีกคุณโดนเรื่องผลกระทบปวดหลังอีกนะครับคุณโดนเทคโนโลยีอีกผู้สอนไม่พร้อมอีก มันอาจจะเหลือประมาณสัก10หรือ 20% มันอาจจะลดลงไปเยอะมากนะฮะลดลงไปเยอะมากทีเดียวนะครับมันซึ่งก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดมาสมควรนะครับแล้วก็คงต้องบอกว่านั่นทำให้หลายคนจะบอกว่าการเรียนออนไลน์บางทีก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับนะฮะแล้วทำยังไงให้ work ล่ะนะฮะทำยังไงให้ work ซึ่งตรงนี้มันก็กลับมาว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นลักษณะของการไปนั่งดูเฉยๆเนี่ยมันคงจะไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะครับคือต้องพยายามรีดขึ้นมาให้กลายเป็น 70% แล้ว 90% คือถ้าเกิดมัน 70 90 เนี่ยแล้วถอยลงไปเนี่ยเหลือ 50 มันก็โอเคไงใช่ไหม ซึ่งการจะให้ 70 90 แปลว่าผู้สอนเนี่ยก็ต้องเป็นระบบสอบเนี่ยซักถามใช่ไหมต้องมีการพูดคุยสอบถามคือเขาต้องเปลี่ยนเป็น activity based learning อ่ะนะฮะก็คือเปลี่ยนการเรียนการสอนแบบจากการนั่งฟังให้มาเป็นนั่งทำ นั่งพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมว่ามันจะช่วยได้มากนะครับ กับ 2 คือถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่เป็นพวกเนื้อหาประเภทที่ ไม่ต้อง discuss คือคุณแค่นั่งฟังนั่งจำเฉยๆนะครับ ไปทำเป็นวิดีโอแบบให้ดูสำเร็จรูปไปเลยนะครับ เป็นเช่นแบบเป็นแบบเหมือน YouTube เป็นเหมือน Udemy อ่ะคือนั่งดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูย้อนไปย้อนมาอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมฮะ แต่เมื่อเราเป็นสอนสดอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ให้มันเกิด participation สูงสุดนั่นเองนะครับ สิ่งนี้มันจะทำให้การเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ย มันพอที่จะรีดขึ้นมาให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นได้อยู่นะครับ อันนี้คือคำแนะนำส่วนตัวผมนะ แล้วผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ อย่างผมเองที่ Dots Academy เนี่ย ผมก็จะแบ่งเนื้อหาเลยว่า ถ้าเป็นเนื้อหาประเภทที่แบบดูเองได้นะครับ ผมก็ไปเอาขึ้นออนไลน์นะฮะ อยู่ในเว็บ Dots Academy อ่ะ เช่นพวก Content Marketing อะไรที่เป็นพวก Theory ใช่ไหมใช่ไหมฮะ หรือพวก Digital Marketing แบบง่ายๆอ่ะ ผมก็เอาขึ้นไปดูออนไลน์แล้วกัน อันนี้คือคุณดูย้อนหลังได้ดูไปเลย นั่งฟังผมบรรยายไปได้นะครับ ฟังกี่รอบก็ได้ <laughs> เชิญนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการได้สิ่งที่ชื่อว่าทักษะ คุณต้องการฝึกฝนเนี่ย เราไม่เรียนออนไลน์กันนะฮะ เราจะมาเรียนกันแบบลงมือทำใช่ไหมเวิร์กช็อปใช่ไหมฮะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นเรียนออนไลน์จริงก็จะเป็นคลาสที่แบบว่าเป็นเวิร์กช็อปคนเล็กๆ น้อยๆนะครับ แล้วก็คุยกันเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ มันจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านั่นเองนะครับ ตรงนี้ ต้องเข้าใจเงื่อนไขตรงนี้ด้วยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมีต้องบอกว่าอะไรอ่ะมันก็จะมีบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยที่คิดว่าเออเฮ้ยเรียนออนไลน์มันเข้าคนได้เยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือก็เอาคนเข้ามาเยอะๆถูกป่ะแต่คุณต้องไม่ลืมว่าเอาคนเข้าเยอะๆเนี่ยนะครับในคลาสที่เป็น participation เนี่ยมันอาจจะไม่เข้าท่าเลยมากๆ เพราะว่า คนคือง่ายๆถ้าเกิดนักเรียนประมาณ100คนเนี่ยครูมันไม่ทั่วถึงอยู่แล้วครับมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็ต้องทำให้มัน ห้องมันเล็กโฟกัสใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะทำห้องใหญ่มันก็เป็นห้องบรรยายนะครับเป็นห้องบรรยายแทนมันก็ได้ผลก็อย่างที่เนี่ยเราเห็นกันก็คือเมื่อคุณดูวิดีโอเนี่ยก็เหลือแค่ 50% นะครับถ้าเกิดว่าบางคนบอกไม่ดูวิดีโอด้วยเอามือถือวางเฉยๆฟังอย่างเดียวก็ลดไปอีกครับก็ลดไปเรื่อยๆนะครับมันจะเหลือไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาด้วยเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้นะครับถามว่าทำไมผมไม่หยิบเรื่องนี้มาพูดเพราะว่ามันกลับมาตรงนี้ครับ เวลาเราพูดคำว่า training เนี่ยนะครับเราต้องการอันไหนระหว่างสิ่งที่ชื่อว่า knowledge กับ skill นะครับผมว่า2อันนี้มันสำคัญนะมันสำคัญนะคือคนทำด้านการพัฒนาบุคลากรเนี่ยต้องเห็น2ข้อนี้ก่อน knowledge กับ skill ไม่เหมือนกัน knowledge คือความรู้ และ skill คือทักษะนะฮะความรู้กับทักษะเนี่ย ไม่ได้มันไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกัน คุณอาจจะรู้แต่คุณอาจจะไม่มีทักษะก็ได้นะครับคือหลายๆคนรู้แต่ไม่มีทักษะนะฮะเช่นหลายคนอาจจะรู้ว่า SWOT คืออะไรแต่ให้เขียน SWOT เขียนไม่เป็น <laughs> เข้าใจไหมฮะคือรู้ว่า SWOT คืออะไรแต่เขียน SWOT ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นคือ ทักษะเกิดจากการฝึกฝน ซึ่งการฝึกฝนเนี่ยนะครับไม่ควรจะเป็นการนั่งฟัง การฝึกฝนคือการลงมือทำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากพนักงานและองค์กรเนี่ยต้องการจะฝึกฝนทักษะ คุณต้องมีอะไรมากกว่าแค่นั่งฟังและนั่งดูใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะครับ แล้วก็ ในการฝึกอบรมของบุคลากรปัจจุบันโดยเฉพาะบริษัทเนี่ยนะครับเราคงไม่ต้องการแค่ knowledge อะเราต้องการให้เกิดสิ่งเพื่อทักษะ เราต้องการให้คนเนี่ยทำได้จริงอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ participation เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ แล้วก็คงย้อนกลับไปว่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นข้อดีข้อเสียของ online learning นะ online training เนี่ยผมก็คิดว่ามันมีข้อดีแหละนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียพอสมควรนะครับ แล้วก็คงต้องชั่งน้ำหนักดีๆ ส่วนตัวผมความเห็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ต้อง mark ใหญ่ๆเลยนะครับ คนอื่นอาจจะกึ่งๆแบบ favor มันนะ แต่ส่วนตัวผมผมจะบอกว่า online training หรือ online learning เนี่ยนะครับ มันแทนการเรียนจริงไม่ได้ ไม่ได้จริงๆฮะมันไม่ได้จริงๆนะครับ คือผมถามพ่อแม่หลายคนแบบว่า ทุกวันนี้คุณ ให้ลูกคุณเรียนที่บ้านแบบวันนี้ เอาไหมผมบอกว่าไม่เอาเอาอะทุกคนบอกว่า คือสุดท้ายก็อยากให้ลูกไปอยู่โรงเรียนถูกไหมฮะ คือการไปโรงเรียนเนี่ยมันมีบรรยากาศมันมี process ของมันนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของบทเรียนเนื้อหา เช่นเดียวกันการทำ training มันไม่ใช่แค่มีเนื้อหาแล้วก็ผู้สอน มันมีไอ้อื่นมาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถจะทดแทนกันได้หมดนะครับมันแทนกันไม่ได้เลย แต่มันเสริมหรือช่วยในเรื่องบางเรื่องได้ เช่น เนื้อหาส่วนนี้ไม่ต้องถึงขั้นทำแบบว่าไปทำเวิร์กช็อป เนื้อหาส่วนนี้สามารถศึกษาเองได้เหมือนอ่านหนังสือเข้าใจ อันเนี้ยไปเรียนออนไลน์แบบได้ แต่ถ้าเกิดว่าเนื้อหาส่วนนี้มันเป็นสิ่งที่คุณต้อง hands on ลงมือทำอันนั้นแหละ ที่ ออนไลน์มันแก้ไปได้ ก็ต้องทำแบบอื่นแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังแล้วก็เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับ จะเชื่อไม่เชื่ออย่างไรก็อันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะครับ แต่ว่าก็ให้เห็นมุมมองนะครับ แล้วก็เผื่อเดี๋ยวพอจบโควิดปุ๊บเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเทรนด์มันคือจะไปเรียนออนไลน์กันผมบอกว่าก็ลองเข้าใจเรื่องนี้ก่อนดูนะครับ เพราะว่าบางทีพนักงานเราอาจจะไม่ได้happy กับเรียนออนไลน์ก็ได้นะครับเขาอาจจะชอบแบบอื่นก็ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่แลกเปลี่ยนกันไว้นะครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับ มาคุยกันได้นะครับยินดีเสมอนั่นเองนะครับใน YouTube Facebook แล้วก็ Podcast นั่นเองนะครับของnuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ ติดตามกันได้นะครับใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ